ทุเรียนหมอนทองน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมเก็บเกี่ยว และคัดเกรดคุณภาพเตรียมส่งออกในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เกษตรกรในพื้นที่อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีได้เริ่มทยอยเก็บเกี่ยวทุเรียนหมอนทองจากแปลงปลูกบนพื้นที่ดินแดงปล่องภูเขาไฟเก่า ซึ่งมีคุณสมบัติทางกายภาพและเคมีของดินที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของทุเรียนทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพเนื้อแน่นรสชาติดีและเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศ การเก็บเกี่ยวผลผลิตในปีนี้ดำเนินการภายใต้การส่งเสริมของสำนักงานเกษตร จังหวัดอุบลราชธานี และสำนักงานเกษตรอำเภอน้ำยืน โดยเกษตรกรได้รับการสนับสนุนให้ปฏิบัติตามมาตรฐานการผลิตพืชที่ดี แกป และผ่านการอบรมด้านการคัดเกรดผลผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภค ขั้นตอนการคัดเกรดผลผลิตทุเรียนหมอนทอง หนึ่ง การคัดแยกเบื้องต้น แยกลูกที่มีตำหนิผิวเสียหรือรูปร่างไม่สมบูรณ์ออกจากกลุ่มก่อน สอง การประเมินอายุผลผลิต ใช้เทคนิคการตรวจดูร่องภูเปลือกและสีของผลเพื่อประเมินอายุที่เหมาะสมต่อการตัด สาม การคัดเกรดตามน้ำหนัก คัดแยกผลผลิตตามขนาดและน้ำหนัก เช่นขนาดเล็กกลางใหญ่ ตามข้อกำหนดของตลาดเป้าหมาย สี่ การตรวจสอบคุณภาพเนื้อ ใช้วิธีการทดสอบการสุกการกระทบเสียง หรือการสุ่มตัดตรวจเนื้อภายใน ห้า การบรรจุภัณฑ์ บรรจุทุเรียนลงกล่องหรือภาชนะบรรจุตามมาตรฐานการขนส่ง และความต้องการของผู้ซื้อ ทั้งนี้ทุเรียนหมอนทองจากอำเภอน้ำยืน ได้รับการตอบรับที่ดีจากตลาด โดยเฉพาะตลาดส่งออกไปยังประเทศจีน และเวียดนามรวมถึงตลาดในประเทศที่เน้นสินค้าพรีเมียม โดยคาดว่าผลผลิตในปีนี้จะสามารถสร้างรายได้ และมูลค่าเพิ่มให้แก่เกษตรกรในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง สำนักงานเกษตรอำเภอน้ำยืน จะดำเนินการติดตาม และสนับสนุนกระบวนการผลิตคัดเกรด และการตลาดตลอดฤดูกาล เพื่อยกระดับมาตรฐานสินค้าทุเรียนของอำเภอให้ก้าวสู่ตลาดสากลอย่างยั่งยืน